สวัสดีเด้อจ้าพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอ้ย Tutaphafan ถ่ายตอนเช้าเบิ่งค่ะ บรรยากาศตอนเช้าๆ พี่นกร้องเพลงให้ฟัง พี่แดดก็กำลังส่องแสง แต่ว่าสนามหญ้าอยู่ในเฮือนของเอ้ย หลังเฮือนนี่เป็นน้ำแข็งนะจ้านี่ค่ะ เป็นน้ำแข็งจะเป็นน้ำแข็ง เป็นน้ำแข็งอันเบาๆนี่นะคะอ่าน้ำแข็งเบาๆมีอะสุเจ้า เป็นน้ำเป็นน้ำแข็งเนาะค่ะเนาะคือว่าเป็นน้ำแข็ง เพราะว่าเมื่อคืนนี้มันติด มันเย็นค่ะ เย็น นี่ค่ะ เป็นน้ำแข็งแต่ว่าก็น่าละลายเร็วอยู่ค่ะ เพราะว่าแดดเพิ่นออกมาแล้ว ถ้าแดดออกมานี่ก็เป็นอากาศดีเนาะค่ะเนาะ อากาศเย็นอยู่เด้อค่ะ อันนี้ก็ธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ ธรรมชาติเพิ่นอันสร้างมาว่างั้นเถอะปะ สวยงามไปอีกแบบค่ะ แดดออก พี่นกบินเนาะค่ะเนาะ เป็นวันใหม่ เริ่มต้นวันใหม่ พี่ยาก็จากอันน้ำแข็งเมื่อคืนนี้มันติดลบกันนะมาค่อยๆละลายแล้วก็ เป็นหญ้าเบอร์เขียวๆเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศตอนเช้าหลังเฮือนจ้า พี่นกก็จะแม่นร้องเพลงม่วนเนาะค่ะเนาะ เอาไว้ Tutaphafan ก็ขออวยพรเธอเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนมีความสุขนะคะ กับการเริ่มต้นวันใหม่เนาะเฮออันเอ็ดแต่ก็ประสบความสำเร็จนำชีวิตค่ะ ค้าขายหน้าที่การงานผู้เหลือเอ็ด YouTube ก็ให้ผ่านนะคะ แล้วก็ให้ให้ดังเปรี้ยงๆเนาะค่ะเนาะว่าแบบนี้ล่ะค่ะ ให้มีชื่อเสียงนำสิ่งที่ตัวเองต้องการนะจ๊ะเด้อผู้เลยยังบ่ผ่านก็เฮอผ่านค่ะเฮอผ่านกดไวๆเนาะค่ะเนาะมันจังม่วนเอาเอ้ยก็เว้าไปเต็กเด้อค่ะให้เว้าม่วนๆเด้อฟังค่ะ ตอนเช้าๆเพื่อมีแต่สิ่งที่ดีๆเด้อจ้ะเด้อตอนเช้าก็เบิ่งพระอาทิตย์ส่องแสง พระอาทิตย์ส่องแสงพี่นกก็ร้องเพลงค่ะ แล้วเอ้ยก็สิบอกว่าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ